สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเกาะล้านกันนะคะทุกคน แอนไม่ได้ไปเกาะล้านมาประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะ ก่อนแต่งงานก็คือไปแบบนานมากๆแล้วสมัยเป็นเด็กๆนะคะ วันนี้ก็จะพาสามีแล้วก็ลูกสาวไปค่ะ แล้วก็นั่งเรือสามสิบบาทไปกันนะคะทุกคน บอกเลยว่ามีอาการเมาเรือนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่แย่มากนะคะ สภาพอากาศวันนี้นะคะทุกคนฝนตกค่ะ เรามาเกาะล้านมารับฝนพอดีเลยนะคะ แต่ว่า ตกแป๊บเดียวเนาะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ สนุกมากๆค่ะ เดี๋ยวจะไปเจอแจ็คพอตตอนไปหาดค่ะทุกคนคอยดูกันค่ะ เรานั่งรถสองแถวนะคะ จากท่าเรือหน้าบ้านนะคะ คนละสามสิบบาทเท่านั้นเราจะไปหาดตาแหวนกันนะคะทุกคน ทางคือชันมาก แต่ว่าทางก็สะดวกดีค่ะทุกคน และนี่คือแจ็คพอตที่แอนพูดถึงนะคะ บอกเลยว่าคนเยอะมาก แอนไม่เคยไปเกาะล้านที่คนเยอะขนาดนี้นะคะ วันนี้ไม่รู้ว่ามีทัวร์ลงกี่คันค่ะ สภาพก็คือแน่นมาก และอีกหนึ่งอย่างที่แอนไม่ชอบเลยนะคะ เวลาเราเห็นนักท่องเที่ยวนะคะ เอาเครื่องดื่มไปกินบนชายหาดแบบนี้ แล้วก็ไม่เก็บค่ะ มันก็กลายเป็นขยะทางธรรมชาติไปอีกนะคะ ยังไงก็ถ้าเราไปเที่ยวกันนะคะ อย่าลืมเก็บขยะกลับบ้านกันด้วยนะทุกคน หาดธรรมชาติต่างๆก็จะได้คงความสวยงามให้เราเที่ยวต่อไปค่ะ ถึงคนจะเยอะนะคะ แต่น้ำก็ยังใสสะอาดเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ ทรายก็ละเอียดน่าเล่นมาก หลายสิบปีที่ไม่ได้ไปเกาะล้านนะคะ ถามว่าอยากไปอีกไหม คือไม่อยากไปอีกนะคะ เพราะว่าคนมันเยอะมากนะคะทุกคน ส่วนเรื่องอาหารการกินเยอะค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะ ราคา ไม่แตกต่างจากที่อยู่ในตัวพัทยามากเลยนะทุกคน แล้วก็มีเซเว่นนะคะ สะดวกสบาย ถ้าใครไม่สะดวกใจก็ไปซื้ออาหารในเซเว่นก็ได้ เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ราคาไม่ต่างกันมากค่ะ เหมือนร้านมันเยอะแข่งกันอะเนาะ ราคามันก็จะปรับสูงขึ้นเยอะไม่ได้มากนะคะ ไม่งั้นลูกค้าเขาก็จะไม่ซื้อใช่ไหม ส่วนใครอยากไปเวลาที่ไม่มีทัวร์ลงนะคะ หรือว่าตอนทัวร์กลับแล้ว แนะนำให้ไปประมาณหลังบ่ายสองค่ะทุกคน ทัวร์เริ่มกลับแล้วก็หาดก็ไม่แน่นเนาะ เราเล่นน้ำได้สะดวกสบายนะคะ หาดดูสวยขึ้นเยอะมาก
อะไรคะ
นี่ค่ะสภาพหลังจากที่ทัวร์กลับแล้ว ชายหาดสวยมาก น้ำแบบใส น้ำแบบนิ่ง ว่ายน้ำแบบสนุกเวอร์ ส่วนขากลับนะคะ เราไม่ได้นั่งเรือ สามสิบ บาทเรือใหญ่แล้ว เราเลือกที่จะนั่งสปีดโบ๊ทกลับนะคะ เพราะว่ามันเร็วกว่าเนาะ แล้วก็เรารีบด้วยค่ะทุกคนมันเริ่มค่ำแล้วนะคะ แล้วก็ต่อด้วยรถสองแถวค่ะ เข้าไปหาดจอมเทียนที่พักค่ะ
But no way. My leg is you come to show that.